เผาอาญะ
ตายยังไงเฮีย
พุ่นน่ะเต็มเผาอาญะพุ่นน่ะ
ไปเฮ้ย
มื้อนี้บ่เบิ่งป่าเด้อพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนพี่น้องนี่ <laughs> มาเบิ่งคนมาเบิ่งเสี้ยนเหียมื้อนี้บ่เบิ่งบ่เบิ่งป่าเด้อมื้อนี้
นิดเดียวครับ ขอขอบคุณครับ
ตัวหนึง โอ้ปลาคอต้นน่ะนะ นั่นน่ะเสี้ยนวิทย์แต่ปลาคอต้นน่ะ โอ้เสี้ยนวิทย์แต่หมานปลาคอต้มงาม เอาครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมวันนี้พาพี่น้องมา ชมการลงแหจนป่าอยู่ หนองฟิชชิ่งพี่น้องบ้านโคกทา เบิ้งเบิ้งพี่น้องเพิ่นเอาบุญพี่น้อง น้องน้อยๆจักไรก็เอานี่
จักไรผมบ่รู้เลยแต่เขาจะตีว่าประมาณหาอะไรแต่หาอะไรร่วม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 
เออ
น้อยๆนะ
มาเบิ้งเพิ่นเอาบุญพี่น้อง เพียบเลย แหฟังกับ กับไอ้แหแพร่ตึก ตึกเลยเขาคิ้วตึกแท้มื้อนี้ เบิ้งเบิ้ง
หาละที่หนึ่งเนาะ
ครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ้งเพิ่นเอาบุญอยู่บ้านโคกทาพี่น้องเอา ก็มีไฟผูเอาเตรียมพร้อมแล้วจ้วดเออ บ้านกวมกันนะได้แห่ไปนี่ <laughs> หลายคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ว่านกวมกันแล้วมื้อนี้ใส่ละปลา มีมีหม่องฟิวว่าปลานี่
ที่จริงต้องเต้นเนี่ย
มีหม่องฟิวว่านี่ ว่านลงทุกตารางเมตรเลยครับเหียครับ
เออมันต้องเต้นเนี่ยเนาะ
อ๋อนี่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 ปลาโอ้นี่โอ้ยตัวปลานี่ละตัวปลา นี่ตัวปลานี่ตัวปลา
ของกันของกัน
โอ้นี่ตัวปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่
ปลาอันนั้นตัวปลานวลอันนั้น
เออเออ ปุ่นปุ่นตัวปลาพี่น้องปุ่นปุ่น
จะไปจับแห้งเด้อ
ตัวปลาตัวปลา ปักเนี่ย ทั้งทั้งนี้เป็นไงเหียของกันพ่อเหีย <laughs> แต่ว่าตึกลงทุกตารางตารางเมตรเลย ตึกลงเต็มหน้าน้ำเลยพี่น้อง ทุกตารางเมตรเลยของกันเบิดเลยเฮีย พี่น้องมาหลายครั้งมานี่ มาเอาบุญปลาพี่น้องมานี่ เอาของกันแล้วถือว่าถือแง่ละปลา นี่แหละครับตัวปลา สวายน้อย
สวายน้อย
สวายน้อยสวายน้อย
ถึงเลยเดียว ช่วงมันบอกกันแล้ว แล้วแต่ช่วงมันเนี่ย
มื้อนี้บ่เบิ่งปลาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนพี่น้องนี่ <laughs> มาเบิ่งคนมาเบิ่งเสี้ยนแหมื้อนี้บ่เบิ่งบ่เบิ่งปลาเด้อมื้อนี้ นี่ ปลาสวายน้อยปลาตะเพียน กับมาเบิ่งคนพี่น้องเอ้านี่นี่นี่แหนี่ครับ นี่ รุ่น ครับพี่น้องสำหรับน้องนี่ก็เป็นน้องที่อ่าบ่ห่างๆกันนะพี่น้องพี่น้องท่านใดที่ อ่าเคยรับชมเนาะครับ เคยรับชม ห่างกันประมาณสิบเมตร โอ้นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ต้องตัวใหญ่ตัวนี้ ครับบ่ห่างกันประมาณสิบเมตรนี่ครับทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้นะพี่น้อง ที่เอา เพิ่นสูบน้ำออกครับพี่น้อง ก็เอาปลามาลงนี่แหละครับ
นะครับเดินมาแล้วนะครับปลาสวายคุณมาสั่งเลยปลาสวายตัวนี้ของของอะไรครับเนี่ย
ปลามาลงนี่ก็หลาย หลายโลอยู่ครับ หลายโลอยู่ ก็ห่างๆกันครับ
ทำไมกระด้านเตือน คุณมา คุณมาปลาสวายตัวนี้คุณมาสั่งเลยนะครับเนี่ย
ตัวน้อยครับพี่น้องสวายน้อย
ถ้าคุณมาพลาดจะได้ เรื่องบันทึกอะไรนะครับปลาตัวนี้ตัวแรก
เบิ้งเบิ้งเหียฟังพี่น้อง
สองสองโลพอดีนะ
เหียฟัง
สองโลนะอ่าเรื่องเรื่องเรื่องบันทึกอะไร
นี่ครับ
นะครับได้มาแล้วปลาตัวนี้ตัวแล้วท่าน กันแจ้งเออสองกันแจ้ง
นี่ครับตัวปลาพี่น้อง สวาย
ผมว่ากันแจ้งนะอ่ะ ผมไม่ค่อยดูไปไหนผมไม่ค่อยดูไปไหน
นี่แหละพี่น้องตัวปลาพี่น้อง
นะครับ คุณตาสองแล้วนะครับตาสวายนะครับ
ก็เป็นบ่อพิชชิ่งนะครับบ่อพิชชิ่งที่นี่เพิ่นก็เอาไปเบิ่งฟังนั่นพี่น้องเบิ่งฟังนั่น
ตัวนี้นะครับตัวนี้สองกิโลของข้าทำท่านะครับ และรุ่นตะกตัวต่อไปคือเป็นของผู้ใด คิดมาไปของตัวนี้เอามาสั่งแล้วนะครับเนี่ย
นี่ครับ เอาคันร้อยหนึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่า
ดึงปลาสองน้ำกันสลับแต่เจ้าของปลา
รุ่นไปครับรุ่นกันไป
อย่าความโปร่งใสและคนยุติธรรม
ตัว เนี่ยของกันละเฮียโอ้นี่นี่เบิ่งเฮียนี่นั่นสิ โอ้นี่เห็นบ่อันนี้ของเซียนวิทย์ นี่ครับ
คุณมาปลาของตัวนี้เอามาสั่งมาเลยครับ
ปลาสวายน้อยพี่น้อง สวายน้อย
เอามาสั่งเลย
กับแหแพ้ ก็ถือดีครับได้กันทุกคนละเพียงแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่นะพี่น้อง
มาแล้วนะครับปลาสวายตัวที่สองของตัวน้อยนะ
โตบ่ใหญ่ เอา อันนี้เขาก็จับตาไป ทุก
ระวังสลับปลาเยี่ยงปลาวิ่งยังระวังระมัดระวัง
ทุกเส้นแหนั่นแหละ ที่เพิ่นกำลังห้าวเนาะ ครับ
อย่าประมาท
บ่ได้ก็มีครับนี่บ่ได้ก็มี
แต่ว่าท่านประมาทพลาดพลั้งอาจจะเจ็บปวดได้สำหรับปลาวิ่งเยี่ยงนะครับอันตราย
นี่ครับได้ขึ้นมากันทั้งทีแล้วครับพี่น้องนี่
ตัวที่สองเป็นหน้าปลาสวายนะครับตัวนี้เป็นของผู้ใด
รุ่นนี้ละโตไข่เนี่ย
เออหน้าบอกซื้อน้ำนะครับ
ครับรุ่น
ระมัดระวังได้สองสามขีดนะครับ
เอา คาดว่าคือสิใส่เวลาบ่โดนดอกเพราะว่าป่ามันสิเบิดหนอง
เออ
<laughs> ใส่เวลาบ่โดนดอกเพราะว่าคนหลายอีหลี
นั่นดาบขอกำแพงกัน
ข้าวเดียวแล้วครับ
ถือสองมัน
รุ่นกันไป
ของผู้ใดคนซื้อไว้นั้นนั่นแหละ
คือสิเอาเกี้ยงตับพุ่นแล้ว
เออ แต่ว่าตัวที่สามเนี่ยตัวนี้นะครับ สามที่ได้ไม่ได้ตัวนี้ตัวเลย
เมื่อใดครับ โอ้บ้านสองพัน
นะครับตัวที่สามกำลังขึ้นตาสร้างกันอยู่ตอนนี้
อ๋อครับครับ
บอกชื่อได้ด้วยครับ เออชื่อเรื่องเนี้ยชื่อเรื่องตัวละ
เหียฟังนะพี่น้อง
ครับครับแต่ยังรอนั่นแต่ยัง
เป็นเด้ ทางทิศตะวันตกแล้วครับเหียฟังนี่ถือบ่
แล้วก็ได้ก่อน เอา
ไอเขาคิ้วกันวานพี่น้องเหียนี่ <laughs> ไอเขาคิ้วกันวาน
ครับตาตาได้ได้เท่าไหร่
เอาได้ครับ ตอนนี้ พี่น้องเคยเห็นการบ้านแห่ทำเวลาป่ะพี่น้อง <laughs> ให้ก็ว่าบ่อ ไอ เขาเอิ้นบ่อหารครับให้ก็ว่าบ่อหารนี่แหละเบิ่งเอาพี่น้อง การจับปลา บ่เปิดแต่ว่า เป็นแบบบ่อหารเลยเอ้านั่น เพราะว่ามันรีบเร่งนี่พี่น้องเฝ้า <laughs> เฝ้าน้ำป่าพี่น้องเฝ้าน้ำป่าเพราะว่าคนหลายอีหลีครับแต่เขาคิ้วกันวานเนาะ เขาคิ้วกันวาน นี่ทั้งทิศตะวันตกของน้องพี่น้อง ครับ ก็เบิ่งโดยภาพรวมแล้วก็ โอเคอยู่ครับเพียงแต่ว่าป่าเป็นป่าสวายนะส่วนหลายครับผู้ใดได้ปลาตะเพียนก็สิ ถือว่าโชคดีครับ ถือว่าโชคดี คนหลายครับอีวันนี้พี่น้อง น้องน้อยๆเนาะ บ่ได้ก็มี โอ้โหแหนี่ไหม ใช่จ้ะ
แม่นี่แม่ได้ทุกรอบเด้
เออ เบิ่งพี่น้องแหนี่ครับแหนี่ใช่จ้ะ ขนาดว่ารอบแค่ว่าเครื่องสุดท้ายแล้วพี่น้องนี่ นี่โอ้เห็นหลายตัวแล้วพี่น้องคลองกันเด้ เหียคลองกันนะ
คิดคิดแบบเนี้ยมึงจะเอาพ้นไปยังมันสีเมียน้ำเด้อ
เป็นยัง
อีกกี่คืน เพิ่นติดธุระด่วนขอให้ เปิดรถให้เพิ่นแหน่เพิ่นเรียกกลับ
บอกเล่าลงให้แน่น่ะ
หาขอนแก่นครับ เปลี่ยนรถออกให้เพิ่นจักหน่อยเพิ่นอยากกลับสนาเพิ่นมา
ปลาสิไปอยู่ช่วง
เพิ่นมีธุระด่วน
กลางๆมั้งนี่ครับ
ทางบ้านเพิ่น
เออ
ขอบคุณครับ
นี่แล้วพี่น้อง จะ สรุป ว่ามื้อนี้มาเบิ่งคนพี่น้อง มาเบิ่งคน <laughs> คนหลายก็ป่าครับมื้อนี้ครับ ตัวนะ ครับคนผู้ใดได้ก็โชคดีไปครับครับบัตรบ่แพงครับบัตรละร้อยบัตรฟังครับแต่ว่าแพ้ก็สี่ร้อย ครับผู้หมันก็สิหมันอยู่แล้วครับ สี่ร้อยก็ได้ แต่ว่าบัตรฟังเพียบ <laughs> นี่ครับ เฮีย ผ่านตลอดครับนี่ปลาตะเพียนงาม
กินแบบนี้เลยกินแบบนี้เลย
เอา ปลามันอาจจะอยู่ช่วงกลางๆครับฟังก็สิบ่เข้าฟังหรอกปลา ย่านคน <laughs> คนหลาย แต่ว่าแพ้กับพ่อได้อยู่แพ้ครับ
พูดถึงแค่
เออแพ้กับพ่อได้อยู่
แมน พูดน่ะเขาเจ้าได้อยู่
นี่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับเอาขึ้นมาหันก็นี่นี่ครับ โตงามอยู่ครับ
ฟังเลย
ปลาบ่เข้าฟังแล้วโตงามอยู่นี่
เขาเจ้าได้อยู่
เนี้ยของกันเป็นเป็นว่าเรียน <laughs> โตปลาพี่น้อง สวายรุ่นโลโลสองโล ลักษณะถึกป่าให้มันเหี้ยของกันเหี้ยของกันท่าน <laughs> ได้วะเนาะปลา ว่าได้
เหลือเหลือเหลือ เจ็ดที่หาครับรถ ขยับแต่เพิ่นจักหน่อยเนี่ยถอยออกเพิ่นก็จีออกไปเลย นิดเดียวครับ ขอขอบคุณครับ
ตัวหนึ่ง โอ้ปลาคอต้นน่ะนะ น่ะเสี้ยนวิทย์ได้ปลาคอต้นน่ะ โอ้เสี้ยนวิทย์ได้หมันปลาคอตัวงามเลย นี่
ผู้ใดได้ปลาตัวนี้เอามาฟังนะจ้า
<laughs> กันว่าปลาตัวใหญ่ห้องโง่โลดติ
รออยู่นะจ้าพันหา
โอ้ก็ยังดีได้พันหา ผู้ใดมั่นใจไว้สร้างเลยพันหา แป๊บเตรียมเผาอาญะ
ตายยังไงเฮีย
คุณน่ะเตรียมเผาอาญะคุณน่ะ โอ้เป็นสิบเป็นเศร้าเลยพี่น้องปลาสวาย โคตรยากแต่ไหนเด้อ เอามันก็ยังมีตัวที่รอดแหนั่นแหนี่ไปได้ครับแต่ว่าก็สุดท้ายก็คือสิบ่รอดดอก <laughs> เพราะว่าพี่น้องหลายอีหลีมื้อนี้ <laughs> ครับสุดท้ายก็สิบ่รอดดอกครับ ตัวใดรอดก็ถือว่าเก่งเติบ <laughs> เหียของกันเป็นบ้าเรียนพี่น้องเพราะว่า หลายอีหลี โอ้นี่เด้รางวัลป่าใหญ่อ่ะ โอ้ ปลาจีนปลาจีน
สุดครับ
ไปนั่นไปนั่นไม่สั่งลูก
สาม
เอามันรอดมันรอดได้อีหลีอ่ะปลาโอ้เจ๋งตัวละปลาจีนตัวนี้ เออปลาสุดท้ายอ่ะ
ใจอดทน บ้านไหนวะ
เป็นรางวัลที่สอง
โอ้ปลาตัวนี้รอดเมื่อ <laughs> เตี้ย เมื่อกี้เด็ดตัวบอกไง
เบิ่งปลาก่อน ปลากินมันเหนือเนี่ยเดี๋ยวอะตอมอะตอมเรียกกวน หนักแน่น
เสี้ยนเหียหน่อย
เดี๋ยวไปสร้างอยู่
ครับตัวแบบนี้มาอีกแล้วครับเนี่ย
บอกว่าในละเขาให้ถามซื้อได้บัด
บอกซื้อนี่ละ
ปลาเงี้ยครับปลาเงี้ยเงี้ยสุดละปลากินครับโอ้ย คักแท้ๆปลากินเงี้ยมาแล้วครับ ผมอยากให้เรื่องควันได้ก็ได้ปลาตัวนี้ผมกิน เออ ปลาในเอาปลากินต้นปลากินไงนะ เอาสั่งเลยครับสั่งเลย
เพียงว่า
ไปทางเลยตีว่างันน่ะ
สีโป้ขึ้นเลยล่ะ มัน ถึงบ้าง แพ้แพ้บ่นี่
นี่ครับก็ธรรมดานะครับ เสียนเหียหน่อยก็ธรรมดา
อะไรนึงแล้วอ่ะ
อืมน้องหน่อย
ปลาก็เจ้าเกี่ยเงี้ยสุด
โอ้โหแล้ว
เอาคือบอกไปสั่งเลยครับ โอ้ เหียฟังเหียเพี้ยครับ เหียฟังเอาลอยหนึ่งใครอยู่หรอก <laughs> มาดูว่า เต็บเต็บปลา โอ้ตัวใหญ่แท้ นี่สวัสดขาดถุงขาดเลยเป็นตัวใหญ่ไร เบิ้งนี่นี่นี่โอ้ ของเทียนใส่มีตะป่าย้อนไง พวกขันมิ่นหนองเอาไปลงเนาะ เอาไปปล่อยไหม
พอดีเลย
มีแต่ป่าย้อนไง นี่ตัวใหญ่
โลละยี่สิบบาทมาเอาหมดเลย
ตัวใหญ่
กินตัวละสิบโลนี่จี
เออนั่นแหละสิบ นั่นน่ะสิบโล
นี่หลายอยู่นี่
เนาะ จักบาทนี่โอ้ยจักกันโบ
เอาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง เสี้ยนแหครับมื้อนี้ ผู้ว่าได้เอ็กโตก็มีพี่น้องคนหลายๆ ครับ คนหลายๆบัดนี้ออกไปได้นี่ทางทางแคบครับรอคิวกันออก ครับตอนนี้กำลัง
ไปแล้ว
ขึ้นจากหนองครับ นี่ผู้ว่าขึ้นก็ยังมี ครับบ่รู้ว่าเพิ่นสิถาวป่าหรือถาวหยังครับพี่น้อง อ้าวพวกมันก็ยังมีครับพุ่นกำลังวาน กำลังขยัน ครับรางวัลที่หนึ่งหกกิโลสองขีดเพิ่นว่า จะได้พันหาอยู่หรอก <laughs> ครับผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามก็ ก็จะโชคดีครับมันโชคดี
ตอนนี้ตอนนี้
ก็ดีคุ้มค่ามา
คือมาฟังกันได้เลยนะครับ
อยู่ที่
มีรางวัลให้พี่น้องใน
<laughs> ครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็
รางวัลที่หนึ่ง
ที่ได้
หนึ่งพันห้าร้อยบาทรางวัลที่สอง
พาพี่น้องกลับบ้านล่ะพี่น้อง
หนึ่งพัน
บรรยากาศมาเบิ่ง เสี้ยนแหเอาบุญครับมื้อนี้
ห้าร้อยบาท
มาเบิ่งเสี้ยนแหเอาบุญ ครับเสี้ยนแห
รางวัลนี้คือว่าเป็น
ครับหลายอีดีมื้อนี้
ส่วนที่เขาได้รุ่น
ครับสวัสดีครับ
สนุกกัน